ถ้า คุณโพสต์คลิปแล้วเป็นศูนย์วิว เฮียมีมีวิธีแนะนำแก้ไข ไปดูกันเนี่ยคลิปตรงนี้ครับเห็นไหมมันจะมีคำว่าศูนย์เห็นปะมีอยู่คลิปเดียวนะครับ เหมือนวันนั้นมันมีปัญหาอะไรเดี๋ยวไปดูกัน วิธีสังเกตง่ายๆ ให้เข้าให้เราเข้ามาที่ตรงจุดสามจุดด้านขวาล่างครับแล้วมันจะมีแท็บอย่างนี้ นะครับตรงนี้เห็นไหมว่าด้านล่างนะครับตรงการตั้งคำถาม ความเป็นส่วนตัวนะครับตรงนี้ด้านข้างปกติแล้ว มันจะมีคำว่าแก้ไข นะครับมันจะมีคำว่าแก้ไขเดี๋ยวไปดูกันอีก ภาพหนึ่ง อ่ะเห็นไหมครับว่ามันจะมีคำว่าแก้ไขโพสต์ ถ้าไม่มีคำว่าแก้ไขโพสต์แสดงว่าคลิปนั้นมีปัญหา แล้วจะไม่มีใครมองเห็นเพราะเฮียทดลองแล้ว นะครับ วันนั้นนะครับ จังหวะพอดีเลยนะครับสองคลิปที่เฮียลงไปเป็นศูนย์มาสองวันแล้ว นะครับการตั้งค่าถูกต้องปกติคือให้ทุกคนเห็นแต่คลิปนี้ดันมีปัญหานะครับ อีกอันนึงที่สังเกตได้ง่ายคือถ้าเราไปกดปุ่ม นะคัดลอกลิงก์นะครับมันจะไม่สามารถคัดลอกลิงก์ได้และมันจะขึ้นตรง ด้านบนตรงนี้ว่าประมวลผล ปกติมันจะขึ้นคำว่าคัดลอกใช่ไหม แต่ว่าถ้าคลิปนี้มีปัญหาแสดงว่าตัวนี้มันจะขึ้นว่าประมวลผล นะครับอีกวิธีหนึ่งที่จะสังเกตได้ว่าคลิปนั้นอ่าไอ้นี่ไหม นะครับ ก็คือ นะครับมันมันจะขึ้นคำว่าข้อมูลอัปเดตประสิทธิภาพสำหรับโพสต์ของคุณอ่าถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่าโพสต์นั้น โพสต์สำเร็จนะครับไม่มีปัญหาหลังบ้าน วิธีแก้ไขนะครับไม่มีอะไรมากเลย นะครับลบโพสต์นั้นออกนะครับแล้วก็อัดใหม่หรือไม่ก็อัปเดตใหม่ใน ชั่วโมงถัดไปหรือใน สักถัดไปอีกสักนิดนึงนะครับเราค่อยทำการอัปเดต นะครับลองทำแก้ไขแบบนี้ดูนะครับ ตรวจสอบแบบนี้ดูนะครับ เฮียเพิ่งเคยเจอครั้งแรกเลยคลิปนี้เลยมาแนะนำกันสวัสดีครับ